ตัดสลับกลับไปดูตอนที่ AOT ลงพื้นที่บังเกอร์ค่ะ บังเกอร์จุดที่คุณกันสร้างเอาไว้ให้ทหาร ก่อนที่คุณกันจะออกมาจากพื้นที่ ซึ่งตรงจุดนั้นอยู่ใกล้กับฐานทหารพรานที่ถูกยิงขวามือ คุณผู้ชมคะกระสุนที่เจาะเข้าไปเป็นสิบนัด
อืม
ที่รู้เพราะอะไรรู้ไหมวันนี้ที่ AOT เข้าไปพลตรีเออพลจัตวาซัมซุน
พลจัตวาซัมซุน
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไป เขางัดหลักฐานให้ดูเลย งัดที่ว่าคือใช้ค้อนงัดเลยนะ กระสุนที่มันฝังอยู่ตรงบังเกอร์ก่อนหน้านี้เราเห็นใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นรูที่เขายิงเข้ามา วันนี้เขาเอาค้อนทั้งทุบทั้งตอกทั้งงัดออกมาเพื่อจะให้ดูว่ากระสุนที่มันฝังอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นกระสุนประเภทไหน แล้วใครเป็นคนใช้ทั้งอาวุธประเภทนี้ ใครใช้เอ่ออะไรนะลูกกระสุนประเภทนี้ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฝังแน่นมากอะขนาดยิงมาจากระยะไกลนะ แล้วถ้าไม่มีบังเกอร์ที่กันจอมพลังสร้างเอาไว้ คิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
พี่พอถอครับ พี่พอถอครับ ขยับนิดนึงได้ไหมครับขอบคุณครับพี่ อ้าวยิงกันแล้ว
ร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากกระสุนปืนทหารฝั่งเขมรนะฮะคุณผู้ชม ที่โชว์ลูกกระสุนเนี่ยคือพลจัตวาซัมซุนนะฮะ AOT ผู้สังเกตการจากฝั่งมาเลเซีย วันนี้พิสูจน์อะไรคุณผู้ชมฮะวันนี้ตรงบังเกอร์ตรงนี้คือบังเกอร์ที่กันจอมพลังสร้างคุณฟ้าคุณเห็นใช่ไหม
อืม
และเขาบอกว่าพอยิงเข้ามาในบังเกอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยลูกกระสุนมันดันฝังอยู่ในผนังของบังเกอร์ไม่ทะลุเพราะถ้าทะลุทหารตายฮะ
ก็เมื่อกี้คุณการบอกผมจะสร้างอ่ะคือรับแบบอาวุธหนักได้เลยนะ
เออแล้วพอวันนี้คุณผู้ชมฮะใช้ค้อนตอกวันนี้เราไม่ทำอะไรเลยนะเราแค่ปิดพื้นที่ในวันที่มันเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นแล้วเราปิดพอปิดพื้นที่เรารออะไรรอ AOT ลงแล้วให้ AOT ลงดูก่อนนะตอนแรกยังไม่ค้อนยังไม่ทุบนะ
อืม
ให้ลงดูก่อนเลยว่ามีตรงนี้นะที่บังเกอร์มีรอยกระสุนสองจุดที่ต้นไม้หน้าบังเกอร์มีอยู่แปดจุดเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะตอกออกมาให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอตอกออกมาคุณผู้ชมฮะใช้เวลาสกัดปูนตรงนี้ตรงบังเกอร์หนามากนะยี่สิบนาทีฮะกว่าจะออกมาปรากฏว่าออกมาเป็นลูกกระสุนปืนอาก้าฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกระสุนปืนจากฝั่งของเขมร
อืม
ยิงมาใส่ ทหารไทยสุดท้ายแล้ววันนี้พลจัตวาซัมซุงก็เลยเอาออกมา แล้วเอามาให้ดูให้สื่อมวลชนดูเพราะวันนี้สื่อมวลชนไปด้วยหลายสำนักนะฮะว่าเนี่ยเป็นลูกกระสุนวันนี้นักข่าวพยายามสอบถามว่าอันเนี้ยฝั่งกัมพูชายิงมาเนี่ยท่านคิดว่าเป็นการหวังผลต่อชีวิตไหมของทหารไทยเนี่ยกับเขมรต้องการชีวิตทหารไทยไหม พลจัตวาซัมซุงก็ดีฮะท่านก็บอกว่าผมเป็น AOT
อืม
ผมต้องเป็นกลางวันนี้แค่มารับฟังข้อมูลและก็ดูข้อเท็จจริงว่าเหตุการณ์การยิงเนี่ยของฝั่งเขมรยิงมาหาไทยและไทยใช้ยุทธวิธีในการตอบโต้กลับไปเนี่ย มันใช่ไหมหรือมันตรงกันกับที่เขมรไปเล่นละครเมื่อวานนี้ฟ้อง AOT ฝั่งเขาหรือไม่อ่ะลองดูบรรยากาศช่วงนี้ดูหน่อยฮะ
Gentlemen, you have to wait because we still under investigation. But there, uh, confirm there is a shooting. Uh-huh. We we would like to confirm there is a shooting. We we still searching from which area, and we still look at into. We found a bullet just now. Uh, the bullet at the bunker. The bullet is mm-hmm. newly faced or what it is. We already passed to the forensic, mm-hmm. where we found the bullet just now, and uh, let the forensic, the, the, the forensic investigate and come up with the report. Okay?
นี่คุณผู้ชมฮะนอกจากร่องรอยกระสุนแล้ว ทีมงานลองเปิดภาพตอนหิ้วปีกมาหน่อยสิ
อ่ะ
ไอตอนหิ้วปีกเนี่ยอันเนี้ยสำคัญเพราะวันนี้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ฝ่ายไทยให้ข้อมูลกับ AOT เรามีหลักฐานทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็นวงจรปิดหนองจานหนองยาแก้วคุณจำได้ไหมคุณฝ้าย กันจอมพลังเอาก็วงจรปิดไปติดตลอดแนวเลยเท่านั้นยังไม่พอวันนี้ข้อสงสัยมันก็คลี่คลายไปอีกปมหนึ่งบอกว่า ชาวบ้านไปโผล่อะไรอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วชาวบ้านวันนี้ทำไมทหารของเขมรนะเข้าชาร์จชาวบ้านถ้าสมมติเขาโดนยิงเจ็บจริงๆนะเข้าชาร์จชาวบ้านเร็วเหลือเกิน วันนี้มีการบอกว่าเอ๊ะทหารปลอมเป็นชาวบ้านชาวบ้านปลอมเป็นทหาร เพราะทหารเขมรยังปลอมเป็นพระได้เลย
อืม
วันนี้คุณผู้ชมฮะมันมีข้อเท็จจริงออกมาแล้ว มันมีการแฝงตัวบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆที่บ้านหนองยาแก้ว
เพราะว่าระหว่างที่ผู้สื่อข่าวเราน้องเนมพานุพงศ์ไปกับทีมก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่เขาบอกอ๋อฝั่งนู้นแหละที่ข้ามท้องนาไปคือจุดที่เขมรยิงเข้ามาคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าอันนั้นน่ะทหารเขมรกำลังยืนส่องมาอยู่เลยก็เลยบอกเอาไหนทหารไม่เห็นมีใครแต่งตัวเป็นทหารเลยเขาบอกอ๋อแต่งตัวเป็นชาวบ้านนั่นแหละ
เอ้า
แต่จริงๆแล้วเป็นทหารค่ะแล้วก็มาแอบอยู่ตามแนวสแลนจริงๆแล้วพวกนี้ที่ยืนอยู่ตามชุมชนฝั่งตรงกันข้ามเพราะฝั่งเราเป็นฐานทหารฝั่งนู้นก็มีฐานทหารเหมือนกันแต่มีบ้านคนแต่บอกว่าจริงๆแล้วบ้านคนอาจจะไม่ได้มีคนอยู่ก็ได้นะบ้านคนสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทหารแต่งชุดพลเรือน
อืม อืม เอา
แล้วก็เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นลองดูบรรยากาศดูสักนิดนึงนะคะเขาบอกว่าจุดระยะที่มองเนี่ยตายังพอมองเห็นมันจะอยู่หลังสแลนสีดำว่าพวกนี้แอบแต่งตัวเป็นพลเรือนแล้วส่องมาทางฝั่งเราค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งกัมพูชาครับได้มีการยิงกระสุนปืนเข้ามาในพื้นที่นะให้คุณผู้ชมดูจุดที่เรามายืนอยู่นะฮะอยู่บริเวณใกล้ๆกับแนวบังเกอร์นะฮะจะเห็นนะครับว่านี่คือบริเวณแนวที่ทหารไทยก่อนหน้านี้มีการมีการวางลวดหนามแล้วก็มีการวางสแลนสีดำนะครับโดยพุ่มไม้ที่เห็นอยู่ไกลๆอยู่บริเวณตรงนู้นนะครับเป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่บอกกับเรานะครับว่าทางทหารกัมพูชาครับคาดว่าจะแฝงตัวใส่เสื้อนอกนะครับลักษณะคล้ายกับชาวบ้านครับมีการยิงปืนเข้ามาในพื้นที่ผมจะพาคุณผู้ชมเดินเลาะเข้าไปตรงนี้นะฮะจากจุดแนวชายแดนที่ทางทหารมีการวางสแลนไว้นะฮะหากเดินเข้ามาตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดบังเกอร์ที่ทางทหารเนี่ย มีการวางกำลังไว้อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเห็นนะครับว่าทางตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจร่องรอยของวิถีกระสุนปืนซึ่งคาดว่าเป็นปืนอาก้านะฮะที่ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยยิงเข้ามาซึ่งจากการตรวจสอบครับเราพบรูกระสุนอยู่บริเวณแนวบังเกอร์เนี่ยประมาณสามรูนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่มีการนำหัวกระสุนออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ยังเห็นนะฮะว่าบริเวณแนวข้างหลังของผมนะก็ยังคงมีการวางลวดหนามและเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงมีการตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเนื่องจากสถานการณ์บริเวณบ้านหนองยาแก้วครับยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากยังคงมีกลุ่มชาวบ้านและก็ทหารกัมพูชาอยู่ในพื้นที่ครับ
วันนี้น่าจะมีสแลนมากั้นเพิ่มเพราะว่าในวันแรกตามคลิปเนี่ยไม่มี
อืม
แล้วก็กั้นพื้นที่เอาไว้ระยะนูนค่ะ ฝั่งข้างล่างไหม
เขาให้ดูกล้องวงจรปิด
ให้ดูกล้องวงจรปิดอ๋อเราม
เห็นไหม คือฝั่งฝั่งนู้นเราอะฐานเราอยู่ตรงนี้
ี เออเออ
และเรามีสแลนกั้น
ค่ะ
คุณฟ้าคุณจำสแลนตรงนี้ได้ไหมสแลนตรงนี้คือน่าจะเป็นจุดเดียวกันกับที่ทางด้านของคุณวีระเข้าไป
จำได้
และพยายามจะเข้าไปยังจุดตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าไอ้ตรงฐานทหารเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมปรากฏว่าฝั่งตรงข้ามเราเอาสแลนกันสองชั้นเรารู้อยู่แล้วแหละว่าฝั่งตรงข้ามตรงเนี้ยมันมีบ้านคนอยู่เราเอารั้วลวดหนามไปวางรั้วลวดหนามหีบเพลงนะฮะปรากฏว่าเราก็มองเห็น ทหารชายแดนเนี่ยบอกเสมอฮะมองตาเนี่ยรู้เลยว่าอ๋อไอคนนี้ทหารไอคนนี้ทหารทหารบ้านเรานะคุณผู้ชมฮะใส่เครื่องแบบเนี่ยใส่เสื้อทหารใส่กางเกงทหารถ้าอยู่ฐานปกติแล้วอะเสื้ออาจจะไม่ใส่ก็ได้เนาะใส่เป็นเสื้อเกราะแล้วก็ใส่กางเกงเป็นกางเกงทหารเวลาเป็นชุดลำลองอะฮะคุณผู้ชมยังไงก็แล้วแต่มองไปปราดหนึ่งเราก็รู้ว่าเป็นทหารแต่ฝั่งเขมรวันที่เกิดการปะทะที่มีการยิงใส่ฐานทหารบ้านเราเนี่ยนะ
อืม
เห็นบอกว่าเอาทหารบ้างเอาพล ปลอมใส่ชุดเป็นชุดทหารเป็นชุดพลเรือนเป็นชุดชาวบ้านน่ะ ดักซุ่มอยู่ตรงสมทุมพุ่มไม้ต่างๆแล้วก็เอาอาวุธปืนน่ะยิงใส่ฐานทหารเราเราก็เลยต้องตอบโต้กลับไปสุดท้ายแล้วพอเราตอบโต้เราเฮ้ยเห็นมีปืนยิงนี่หว่าก็ยิงฮะคุณผู้ชมยิงเพื่อเป็นการตอบโต้เผอิญมันไปโดนไม่โดนชุดทหาร
อืม
กระสุนไม่รู้ของฝั่งใครแต่ไม่ใช่ของฝั่งเราแน่นอนเพราะรูกระสุนต่างๆเป็นอาวุธปืนอาก้าซึ่งเราไม่ได้ใช้ฐานทหารตรงนี้ไม่ได้ใช้อาก้าเราใช้ เอ็ม สิบหก ลูกกระสุนมันก็แตกต่างกัน เลยมีการบอกเหมือนกันนะสวมรอยเป็นพลเรือนฮะคุณผู้ชมในวันที่เกิดการปะทะทหารนะฮะของเขมรการละครอีกชั้นหนึ่งเลยนะ
แล้ววันนี้ที่หิ้วกันเข้าไปไม่รู้ว่าเป็นคนธรรมดาด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นทหารปลอมตัวมาทุกอย่างมันดูแบบแปลกๆไปหมดเลยอะค่ะเหมือนละครที่จัดขึ้นมาวันนี้ทีม
อืม
AOT นอกจากลงพื้นที่ดูข้อเท็จจริงจุดที่มีการยิงยิงตรงจุดไหนระยะห่างเท่าไหร่วิถีกระสุนเป็นยังไงเห็นบอกว่าไปถามจากชาวบ้านด้วยนะคะประเด็นก็คือชาวบ้านเนี่ยก็ต้องขอบคุณชาวบ้านนะพยายามที่จะสื่อสารกับพลจัตวาซัมซุนเพราะว่าเขาก็เป็นต่างชาติเนาะคนไทยเราเนี่ยไปจับไม้จับมือกับเขาแล้วบอกว่าเชื่อฉันนะ
อืม
ทหารไทยเนี่ยไม่ทำร้ายพลเรือนหรอก
อืม
คนไทยเราเนี่ยพูดความจริงคุณผู้ชมไม่ใช่คุณวราพรคุณวราพรบอกว่าเรื่องจริงก็คือว่าฉันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ฝั่งนู้นเป็นเขมรใช่ไหมมันก่อเรื่องบ่อยมากสร้างแต่เรื่องทำแต่ปัญหาแล้วแสดงละครเก่งพลจัตวาก็ตอบว่าอ๋อเรารู้เรารู้วันนี้เราก็มาตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อจะสร้างสันติภาพระหว่างทั้งสองประเทศป้าวราพรผมยกมือไหว้ท่วมหัวเลยบอกเธอพ่อไม่เรียกพ่อเนาะขอความยุติธรรมให้คนไทยด้วยนะคนไทยเรานี่นะเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วทหารของเราไม่ยิงชาวบ้านอยู่แล้ว
อืม
อยากอยากฝากทางพวกท่านทูตเนี่ยค่ะให้ให้ให้ลงมาดูบ่อยๆหน่อยค่ะเพราะว่าเขมรสร้างปัญหาให้กับประชาชนมากมายค่ะ
She wants to ask uh, the A O T team to like come down and check often because the Cambodian cause a lot of problem.
Okay.
Can I say?
เขมรเขาโกหกเก่งนะคะเขาสร้างละครเก่งค่ะ
We are here to observe. We are here to help you all. We are here to make sure the peace and stability.
เขามาเพื่อที่จะมาตรวจสอบมาหาข้อมูลข้อเท็จจริง แล้วก็เพื่อจะรักษาความปลอดภัย และก็ความเสถียรภาพของพื้นที่
ค่ะขอความยุติธรรมให้คนไทยด้วยนะคะคนไทยนี่เป็นคนที่มีคุณธรรมนะคะเราเราไม่ยิงชาวบ้านค่ะทหารบอกเราค่ะแล้วเราก็เห็นภาพที่พวกเขาชอบไลฟ์สดเขมรก็ชอบไลฟ์สด
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
โอ้โห
นี่ เสียงไหนมันจะดังเท่ากับเสียงชาวบ้านในพื้นที่ละฮะ
อืม
หลังจากนั้นก็บอกว่าอาก็มีการคุยกันอะไรกันวันนี้ทางด้านของพลจัตวาซัมซุนเองก็รู้เรื่องข้อมูลต่างๆก็เก็บข้อมูลหลักฐานต่างๆนะฮะพยานหลักฐานฝ่ายเราเนี่ยอาจจะไม่เผยแพร่ให้กับสื่อมวลชนกับชาวบ้านรู้แต่มีการชี้แจงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะวันนี้หลายๆภาคส่วนบอกมีทั้งพยานซึ่งเป็นพยานบุคคลแล้วก็มีทางด้านของคลิปมือถือต่างๆมีทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มีในส่วนของนิติวิทยาศาสตร์
อืม
มีการพิสูจน์ให้ทั้งหมดฮะคุณผู้ชมวันนี้ก็ให้ข้อมูลกับ AOT ทั้งหมดเลยว่านี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นในเหตุการณ์ยิงที่บ้านหนองย่าแก้วเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าวันนี้เองเนี่ยเจ้าตัวเองก็มีการบอกว่าเออเนี่ยวันนี้ทหารไทยก็ไปด้วย หลายหน่วยงานลงพื้นที่ไปพร้อมๆกันวันนี้เองทางด้านของพันเอกชัยณรงค์กาศรีฮะคุณผู้ชมผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศกองกำลังบูรพาบอกว่าวันนี้ก็พา AOT ลงพื้นที่ตรวจสอบบังเกอร์ในจุดที่ทหารเขมรยิงเข้ามาเมื่อวันที่สิบสองว่าการลงพื้นที่ของ AOT วันนี้เราชี้เห็นเลยว่าวิถีกระสุนที่มันปะทะกับบังเกอร์เนี่ยมันมาจากแนวไหนแล้วพอรู้ว่าวิถีกระสุนมาจากแนวไหนเพราะอย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมพลจัตวาซัมซุนเองก็เป็นทหาร
อืม
เขาก็ใช้ปืนเป็นและเขาก็ดูวิถีกระสุนเป็นว่าอ๋อกระสุนเจาะตรงบังเกอร์ตรงเนี้ยแนวคนยิงต้องยิงจากตรงไหนแล้ววันนี้จากวิถีกระสุนของทหารไทย ออกมาที่เขมรบอกบิดเบือนทั้งหมด ทิศทางการยิงตอบโต้ของทหารไทยที่กล่าวไปข้างต้น เป็นพื้นที่ไม่มีบ้านเรือนของพลเรือนของเขมรอาศัยอยู่แต่อย่างใดเป็นพื้นที่ป่ารก อยากให้สื่อมวลชนกับประชาชนชาวไทยตัดสินเอาเองว่าสอดคล้องตามหลักวิทยาศาสตร์หรือไม่วันนี้กำลังจะบอกว่าทหารไทยยิงตอบโต้เข้าไปในพื้นที่ป่ารกซึ่งมันไม่มีพลเรือนเขมรอยู่มีแต่ทหาร ถ้าวันนี้พลเรือนของเขมรเจ็บ เข้าไปทำอะไรในป่าถ้าเป็นพลเรือนจริงนะถ้าเป็นชาวบ้านจริงๆเข้าไปทำอะไรในป่าหรือ ทหารโดนยิงและไปเอาเสื้อผ้าพลเรือนมาใส่แล้วจัดฉากว่าเป็นชาวบ้านโดนทหารไทยยิง
ชี้ให้เห็นถึงทิศทางการยิงของฝั่งกัมพูชา แล้วก็ในเรื่องของร่องรอยต่างๆที่ปรากฏ ตรงนี้มันเป็น เชิงประจักษ์อยู่แล้ว ทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว มีพบกระสุนที่ฝังอยู่ที่บังเกอร์ ทิศทางการยิงต่างๆ ตัวกิ่งไม้ที่โดนลูกกระสุนต่างๆพวกนี้ครับ ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มุมที่ยิงไปทางด้านขวามือเนี่ย ลูกน้องเราตอบโต้ไปตามทิศทางของปืนที่ยิงเข้ามาเนี่ย ไม่มีบ้านคนอยู่เลย แต่ว่ากัมพูชาก็พยายามไปบิดเบือนว่ายิงใส่ประชาชน เขาเชื่อในสิ่งที่กองทัพบกได้ออกมาชี้แจงตามลำดับ ชัดเจนอยู่แล้วครับ ยิงเข้ามาลักษณะนี้ คงไม่ประสงค์อย่างอื่นนะครับ อย่างเดียวครับ ถ้าไม่มีไม่มีบังเกอร์เนี่ย ผมว่าก็มีอันตรายถึงชีวิตครับ เพราะเป็นอาวุธสงคราม เดี๋ยวกองพิสูจน์หลักฐานเขาดำเนินการครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยที่เจอคือสองรอยตรงบังเกอร์ แล้วก็จะมีตรงต้นไม้ประมาณ เจ็ดแปด รอย อันนี้อันนี้คร่าวๆนะครับ ยังยังไม่สุดท้าย ตรงที่อยู่บังเกอร์เนี่ยเป็นกระสุน ห้าจุดห้าหก นะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอในส่วนของเอ่อเอ่อพิสูจน์หลักฐานเขาชี้แจงดีกว่า
หัวกระสุนที่เก็บได้ในวันนี้เนี่ย
ต้องถามต้องเป็นทหารครับ ตรงนั้นมุมคือนัดจุดที่สื่อเห็นตรงนั้นเนี่ยไม่มีชาวบ้านตรงไหนมาเข้ามาตรงนี้หรอกครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลจากหมู่บ้าน มันอยู่ทางด้านทางพื้นที่ที่เป็นลักษณะป่าอยู่แล้ว ตรงนี้คือเป็นทหารกัมพูชา แต่อยู่ที่ว่าเขาใส่เครื่องแบบทหารไหมหรือว่าเป็น
นี่เขาใส่เครื่องแบบทหารไหมเพราะในป่ารกตรงนั้นแม้ฐานทหารของเขมรก็ไม่ได้ตั้งอยู่ แล้วตรงนั้นน่ะจุดนั้น ใครอยู่กันแน่
อ๋
แล้วมาบอกว่าพลเรือนโดนยิง
อ นี่ไงนี่ไงนิดหนึ่งสั้นๆท่านบอกว่า จำช่วงที่เราคุยกันว่าจะให้พลเรือนกัมพูชาออกจากพื้นที่ไหมตอนที่เราพยายามเจรจาเขาบ่อยๆอะค่ะสรุปแล้วอะมีคำสั่งให้พลเรือนอพยพจริงๆนะ
อืม
แต่เอาทหารเข้ามาอยู่แทน
อ่า
น่าจะมีการวางแผนกันแน่ๆเลยอะ นึกออกไหม
อืม
คนน่ะออกไปหมดละแต่ทหารเข้ามาอยู่แทนตั้งใจสร้างสถานการณ์อะไรหรือเปล่าแล้วมันก็เลยเกิดพล็อตเรื่องนี้เกิดขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นถามพันเอกชัยณรงค์ว่าแล้ววันที่สิบเจ็ดที่คุยกันว่าจะปักปันหมุดชั่วคราวปักหมุดชั่วคราวที่บ้านหนองยาแก้วกับหนองจานนัดกันไว้วันที่สิบเจ็ดจะเอายังไงท่านบอกว่าฝั่งเราเดินหน้าทำต่อ
เราทำเหมือนเดิมฮะ
อืม
เรายังทำเหมือนเดิมในวันที่สิบเจ็ดเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดและแล้วก็เดินหน้าปักปันเขตแดนในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
ค่ะ
เขมรจะมาไหมไม่รู้ถามว่าอพยพแล้วไหมอพยพไปแล้วชาวบ้านไม่อยู่แล้วแต่คนที่มาอยู่นั่นคือทหารแต่งตัวชาวบ้าน
เออ โห
ทหารเขมรแต่งตัวชาวบ้านนะฮะ นั่นหมายความว่าผมก็อนุมานเองก็แล้วกันตามคำพูดของพันเอกชัยณรงค์ ไอ้คนที่เจ็บๆเนี่ยที่หิ้วปีกันไปเนี่ย ทหารหรือเปล่าพี่
อืม
แล้วมาแต่งเอาเสื้อผงสว่ามาใส่ เพราะคุณผู้ชมฮะเขมรทำแบบนี้มาโดยตลอด ถูกไหมเวลาจะกระชับพื้นที่ปุ๊บแม่ เอาตัวเองมาเป็นชาวบ้านเอาลูกเอาเมียมาอยู่ถูกไหมแล้วก็ตัวเองก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ฮะหมวกอีกใบหนึ่งคือเป็นทหารมาก่อนมีอาวุธปืนต่อสู้กับทหารไทยได้นั่นหมายความว่าเป็นการวางพล็อตเรื่องและก็เตรียมการตอบโต้เอามาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ ไม่รู้ว่าวันที่สิบเจ็ดจะมีการสร้างสถานการณ์อีกหรือเปล่าวันนี้พลเอกชัยณรงค์ก็พาพลจัตวาคิมซัมซุนไปดูตามจุดต่างๆเขาบอกว่าจังหวะที่จะขึ้นรถจะกลับทางพลจัตวาคิมซัมซุน
อืม
กอดด้วยนะมีการกอดกันเขาบอกว่าเข้าใจว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำงานหนัก
ครับ อืม
ก็เป็นการให้กำลังใจกันในลักษณะของแบบทหารแบบลูกผู้ชายแบบแมนๆนะนะคะนี่ตบหลังด้วยคุณผู้ชมคะ เออแล้วพลจัตวาท่านนี้นะ เขาบอกว่าชาวบ้านอะ ไปคุยด้วยแบบง่ายดายมากคือปกตินะการที่เราชาวบ้านจะไปคุยกับทหารเนี่ยนะ เรากลัวนึกออกปะลักษณะเขาแบบเอาเป็นคนที่พกปืนตลอดเวลาแล้วเนี่ยเป็นนายพลด้วยอ่ะ
เออ อืม
แต่วันนี้นี่กอดทหารกอดทางพันเอกชัยณรงค์เสร็จปุ๊บชาวบ้านชาวบ้านเอากล้วยเอาอะไรมาฝากขึ้นรถให้ไปหมดเลยคือไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวแต่รู้สึกว่าเขาเป็นที่พึ่งของเรา
เออ ครับ
วันนี้หลายคนก็จับสังเกตบอกว่าเอ๊ะแต่เขาเป็นมาเลเซียไม่ใช่หรอเขามาจากมาเลและเขาจะเป็นกลางไหมนะเพราะว่ามันมีอะไรแปลกๆเหมือนกันนะตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้